สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับศศิปกาพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2563 ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของลัคนาราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤษภาคมถึงวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ คำพยากรณ์นะคะก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่าน สนใจตรวจดวงชะตาหรือปรึกษาดวงชะตาได้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจศศิปกาพยากรณ์ หรือ 0644291574 หรือ 0956146598 หรือ ID Line naza2642 ค่ะ ค่ะ พี่พฤษภนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ในช่วงของต้นเดือนก็ยังมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่ามีแนวคิดอะไรดีๆสักหน่อย ถึงแม้จะรู้สึกแบบมึนๆงงๆสักหน่อย แต่ว่ายัง ทำให้คุณมีแนวคิดอะไรดีๆนะคะ บางท่านก็จะยุ่งหรือวุ่นวายอยู่กับบุตรบริวารนะคะ ในช่วงของต้นเดือนนะคะ แต่พอ อะไรที่สำคัญนะคะ ควรดำเนินการและจัดการให้เรียบร้อยก่อนที่จะถึงกลางเดือนตุลาคมนะคะ เพราะว่ากลางเดือนตุลาคมไปนะคะ พี่พฤษภมีโอกาสที่จะแบบทำอะไรแล้วก็ติดขัดนะคะ แล้วก็มีคนหาเรื่องนะคะ แล้วก็บางท่านก็มีปัญหากับญาติพี่น้องนะคะ อาจจะมีปากเสียงกับ พ่อแม่หรือญาติพี่น้องได้นะคะ ใครที่ จะทำนิติกรรมสัญญาอะไรสำคัญสำคัญก็ควรจัดการให้เรียบร้อยก่อนกลางเดือนตุลาคมค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของการงานสำหรับ พี่พฤษภกันนะคะ การงานของพี่พฤษภนะคะ ก็ ใครตกงานต้นเดือนก็มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่หรือทำงานใหม่นะคะ หรือได้รับหน้าที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่คุณจะรู้สึกแบบคิดอะไรไม่ค่อยออกอะค่ะ หรือว่าบางครั้งต้องการคำปรึกษาหรือปรึกษาหัวหน้า หัวหน้าก็จะไม่ค่อยสนใจหรือให้ความสำคัญในตัวคุณมากเท่าไหร่นะคะ ก็เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคุณต้องคิดเองทำเองเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบ มึนๆงงๆคิดอะไรไม่ค่อยออกเบลอๆอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นคุณต้องพยายามมีสติให้มากๆนะคะสำหรับพี่พฤษภในช่วง 2-3 เดือนนี้นะคะ เพราะว่าพี่พฤษภโดนราหูทับอยู่นะคะ แล้วก็ ดาวพฤหัสนะคะ ก็ยังอยู่ในจุดที่แบบไม่โอเค ไม่เอื้ออำนวยให้พี่พฤษภทำให้พี่พฤษภคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะ หรือว่า ต้องการ หาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะค่อนข้างที่จะยากหน่อยสำหรับพี่พฤษภนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้พี่พฤษภมีสติ แล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ ปัญหามันก็จะได้ลดน้อยลงนะคะ บางท่านถ้าทำธุรกิจนะคะ ก็ หรือต้องทำงานในลักษณะของคู่ค้าคู่สัญญานะคะ ในช่วงของกลางเดือนตุลานะคะ ก่อน ในช่วงที่ผ่านมานะคะ 2-3 เดือนหรือเดือนเนี้ย ในช่วงของต้นเดือนนะคะ มีการยกเลิกสัญญาอะไรเงี้ย แล้วก็ มีการจบเกี่ยวกับเอกสารหรือสัญญาเกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญาหรือคู่สัญญาแบบว่ายกเลิกงานเราอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบ รู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพอเข้าประมาณสักกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้คู่ค้าคู่สัญญาเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่แบบไปติดต่องานแล้วก็เขาก็ ติดต่องานแบบ จ้างงานแบบในลักษณะของคู่ค้าคู่สัญญาก็มีเข้ามาให้คุณได้รู้สึกดีขึ้นแล้วก็ โอเคขึ้นนะคะในช่วงของกลางเดือนเป็นต้นไป ในงานที่มีลักษณะเป็นคู่ค้าคู่สัญญานะคะคู่ค้าคู่สัญญานำโอกาสดีๆมาเสนอให้คุณนะคะก็อย่าลืม จับโอกาสนั้นนะคะถึงแม้ มันเข้ามาในลักษณะมันเข้ามาแต่คุณยังคิดอะไรไม่ออกแต่มันมีโอกาสที่แบบได้ร่วมลงทุนหรืออะไรเงี้ยคุณแค่พิจารณาเอกสารหรือสัญญาตรงนั้นให้รอบคอบนะคะ แล้วก็คุณก็ต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ในช่วงของ 2-3 เดือนนี้เพราะคุณจะมีสภาวะแบบเบื่อเบื่อเอือดเอือดแล้วก็มีลักษณะที่แบบว่าคิดเยอะคิดมากอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆได้นะคะดังนั้นถ้ามีโอกาสที่จะได้ลงทุนหรือร่วมหุ้นกับใครก็ ควรพิจารณาแล้วก็รอบคอบในแค่เอกสารสัญญาแล้วก็อย่าลืม รับโอกาสครั้งนั้นไปนะคะคุณจะได้มีงานที่ดีแล้วก็ มีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของ ความรักนะคะความรักนะคะ ในช่วงของต้นเดือนยังมีโอกาสที่เลิกลาหรือจบความสัมพันธ์ได้นะคะ บางท่าน คนรักอาจจะคนรักหรือเราอาจจะแบบเบี่ยง แบบแอบไปมีใจให้ใครอะไรเงี้ยค่ะ แบบ อยู่ในลักษณะของรักสามเศร้าเราสามคนประมาณนี้ค่ะในช่วงของต้นเดือนตุลานะคะ บางท่าน คนรักอาจจะป่วยนะคะ แต่พอเข้ากลางเดือนตุลาไปความรักก็เริ่มดีขึ้นนะคะแต่เสียอย่างหนึ่งก็คือคุณค่อนข้างที่จะแบบคิดมากแล้วก็หาเรื่องเอาเรื่องเก่าๆเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ มีปัญหาได้นะคะดังนั้นคุณก็ ถ้าแฟนคุณทำตัวดีขึ้นอะไรเงี้ย ก็คุณปัญหาเก่าๆหรือเรื่องเก่าๆคุณก็ต้องพยายามแบบอย่านำมาคิดหรือมาสร้างปัญหานะคะเพราะส่วนใหญ่ในช่วงของกลางเดือนตุลาไปคุณจะเริ่มคิดมากคิดเยอะแล้วก็ตัวของคุณเองจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นด้วยตัวของคุณเองนะคะ ส่วนในเรื่องของคู่คุณก็เขาก็พยายามปรับตัวทำตัวเองให้ดีขึ้นในช่วงของกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ ค่อนข้างที่จะเอาใจคุณมากขึ้นนะคะสำหรับคนโสด ก็มีโอกาสเจอคนถูกใจนะคะในช่วงของกลางเดือนเป็นต้นไปค่ะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะในช่วงของกลางเดือนเป็นต้นไปค่ะ ในเรื่องของการเงินในเดือนตุลานี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะสำหรับพี่พฤษภมีโอกาสได้เงินใหม่ๆพบช่องทางการสร้างเงินใหม่ๆ แล้วก็ มีโชคลาภบ้างนะคะถึงไม่มากก็มีโชคลาภเข้ามาก็ทำให้การเงินดีกว่าเดือนที่ผ่านมาสำหรับพี่พฤษภนะคะในเดือนของตุลาคมนี้